อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ที่รักที่น่ารักทุกคนนะคะเอาวันนี้มาเจอกับครูหญิงนะคะในคาบที่3ในรายวิชาภาษาไทยใช่ไหมคะ เมื่ออาทิตย์ก่อนครูหญิงก็ให้เรียนฝึกกับไปฝึกอ่านนะคะในบทที่4ในเรื่องของตามหานะคะ วันนี้คุณครูหญิงจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่59นะคะ60 61นะคะ62 63นะคะ ให้นักเรียนเดี๋ยวเราไปเปิดหนังสือทักษะภาษากันได้เลยค่ะ
ไปนะคะให้นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดที่4นะคะในหนังสือทักษะภาษาเล่มสีเหลืองนะคะนักเรียน มาดูข้อที่1นะคะอ่านคำจากภาพแล้วเติมคำตามเรื่อง เอาคำแรกพออูภูพออาผาภูผา ต่อไปกันนะคะลออำลำทออารอทานลำธาร ต่อไปนะคะ ออยออยไม้โตอ้อยลอเอกนอเล่นไม้เอกเล่นนออำนำไม้โทน้ำเล่นน้ำ ลออูคอลูกชออางอช้างไม้โทช้างลูกช้างเอาหัวข้อก็บอกว่าอ่านคำจากภาพแล้วเติมคำตามเรื่องข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4นักเรียนก็ดูภาพนะคะเอาคำนี้มาเติมในช่องว่างนะคะต่อไปมาดูในหน้า60นะคะ เอาในหน้าที่60นะคะอ่านคำจากภาพนะคะ แล้วเติมคำตามเรื่องเอาคำแรกนะคะ เอาคำแรกคำว่าคอนะคะคออคอ ต่อไปคำที่สองกรออะกระดออึงอดึงกระดึง ต่อไปนะคะคำว่าผออูกอผูก ต่อไปนะคะกรออะกระพรอวนอพรวนกระพรวนนำคำทั้งหมด4คำนี้ มาเติมลงในข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4นักเรียนอ่านโจทย์ก่อนนะคะและดูภาพนะคะ ในหัวข้อที่3เลือกคำที่กำหนดเขียนเติมใต้ภาพและฝึกอ่านเอาคำแรกคอ ผูก เดิน ลาน อ้อยลำธารเอา นำคำนี้มาเติมนะคะในภาพที่เป็นลูกศรชี้อยู่นะคะ ต่อไปมันมาดูในหน้าที่62เขียนคำนะคะที่ใช้สระเหมือนคำข้างหน้าอย่างเช่นคำว่าใจ นะคะนักเรียนก็หาพยัญชนะเนี่ยมาเติมโดยใส่สระไอไม้ม้วนไว้ข้างหน้าและเติมพยัญชนะไว้ข้างหลังให้เป็นคำที่มีความหมายนะคะต่อไปคำว่าไป เอาหาคำที่มีสระไอไม้มาลายเนี่ยมาเติม ให้หาพยัญชนะเนี่ยมาเติมให้เป็นคำที่มีความหมายเหมือนกันนะคะ ต่อไปคำว่าโต นักเรียนก็หา มาเติมนะคะ อย่างเช่นโนนะคะโย แล้วก็โล ก็ได้นะคะ ต่อไปในหน้าที่ 63 หัวข้อที่ 5 เติมคำนะคะ หรือตัวเลขไทย อย่างเช่นตัวอย่าง เลข 3 ไทย เป็นคำก็คือ2 อม3ใช่ไหมคะ เลข 10เป็นคำแล้วเราก็ต้องเติมเป็นตัวเลขไทยใช่ไหมคะ ก็คือเขียน 10 ตัวเลขไทยนะคะ อย่าลืมนะคะทำในหน้าที่ 59 ถึง 63 แล้วส่งไลน์ส่วนตัวครูหญิงนะคะ วันนี้ครูหญิงก็มีนะคะที่จะสอนพวกเราเท่านี้นะคะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์